โอ้มายก็อด แย้มหัวใจนางเอกดังหลังตกเป็นข่าวลือออกเดทกับพระเอกรุ่นพี่ ลีมินโฮ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ยอนอูนั่งลงให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจบละครเรื่องล่าสุด The Golden Spoon ในระหว่างการสัมภาษณ์ ยอนอูถูกถามเกี่ยวกับข่าวลือการออกเดทในอดีตของเธอกับอีมินโฮ ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมปี 2021 มีข่าวลือว่ายอนอูและลีมินโฮมีความสัมพันธ์กันหลังจากถูกพบเห็นที่โรงภาพยนตร์ด้วยกัน ยอนอูกล่าวว่ามันเป็นความเข้าใจผิดง่ายๆ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันที่ต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ที่คาดไม่ถึงเช่นนี้ เธอกล่าวต่อ เหมือนกับที่ได้มีการชี้แจงแล้ว ข่าวลือไม่เป็นความจริง ฉันจำได้ว่าปวดหัวกับข่าวลือในเช้าวันนั้น ยอนอูเน้นย้ำว่าเธอใกล้ชิดกับอีมินโฮมากขึ้น เนื่องจากพวกเขามีงานอดิเรกเหมือนกันในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ หลังจากที่เธอออกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อป โมโมแลนด์ในเดือนพฤศจิกายน 2019 ยอนอูได้มุ่งเน้นไปที่การสร้างอาชีพของเธอในฐานะนักแสดง